ส่วนการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุ และก็ผู้พิการให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทางธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสนะคะมีการส่งมอบที่อยู่อาศัยตามโครงการสร้างซ่อมที่อยู่อาศัย ให้ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ นายกฤษเสสเวชกรรมการธนาคารและรักษาการกรรมการผู้จัดการธอสนะคะได้กล่าวภายหลังส่งมอบที่อยู่อาศัย ในโครงการสร้างซ่อมที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุและผู้พิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ตำบลเมืองใหม่ อำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเทราโดยบอกว่าได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองใหม่ คัดเลือกผู้ที่มีความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัย เพื่อให้ธนาคารดำเนินการสร้างบ้านพักอาศัยจำนวนหนึ่งหลัง หลังละ สองแสน บาท และซ่อมแซมบ้านพักอาศัยอีกจำนวนสองหลังหลังละ ห้าหมื่น บาท พร้อมกับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคอีกหลังละ สี่พัน บาท ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวนับเป็นบ้านที่สร้างแล้วเสร็จ และส่งมอบหลังที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบสอง จากจำนวนบ้านทั้งหมดที่ธนาคารได้อนุมัติให้ความช่วยเหลือแล้วกว่า สี่พันเจ็ดร้อย หลัง มีผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือมาแล้วกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย ราย สำหรับโครงการดังกล่าวค่ะเป็นโครงการที่ธนาคารจัดทำขึ้น เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุและผู้พิการค่ะ